ว่าแม่นภาพวาดอยู่ในตำนาน ปานสวรรค์ก็บ่ปาน บัดที่ใดแท้แม่นอยู่ในเกาหลีพี่น้อง หิมะตกมาบัดใดก็ตื่นเต้นคือเก่าทุกปี ว่าสิบ่ตื่นเต้นก็อดบ่ได้คือเก่า อยู่ในดงในป่าปานใดก็หมุนเข้าไป อยู่เทิงภูเทิงผาก็บืนบกบืนบา ญ้อนว่าอยากได้ภาพวิดีโองามๆมาอวดมาอ้างให้พี่น้องเฮาอิจฉาเล่นซั้นดอกว่า แต่ว่าเพิ่นสิอิจฉาหรือเพิ่นสิสมน้ำหน้า ข้อยว่าเพิ่นคือสิบ่อิจฉาดอก เพิ่นสิสมน้ำหน้าซะมากกว่า เฮ้อ เพิ่นก็สิบอกว่าหนาวปานนั้นแข็งตุ๋ยแน่แม่ หนาวปานนั้นพากันอยู่ได้จั่งใด ที่พากันอยู่ได้ก็ญ้อนบักงอนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เพื่องออะไรเราก็ทนได้ ที่อ้ายเลาถ่ายให้เห็นอยู่นี่เป็นป่าสนทั้งนั้นจ้า เวลาหิมะตกลงมาก็สิเกาะกิ่งก้านสาขาของใบสน เพราะว่าใบสนมันหล่นยังบ่หมดจ้า เหลียวไปทางใดก็สวยงามตระการตา แต่ว่าอย่ามายามมื้อคืนคนเดียวเด้อ เสียงหิมะหล่นลงจากต้นไม้ดังสวดๆบัดสิหลงแล่นไปเด้จ้าพี่น้องบอกว่าโอ๊ยผีหลอกผีหลอก
ดัง ปัดสิ
ทั้งที่แท้มันเสียงหิมะหล่นเฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้ดีฟอแล่นหนีอย่างให้ไว บอกแล้วเด้อย่าไปยามมื้อคืนเด้อ แต่ว่าอยากบอกว่าถ้าหิมะตอนกลางคืนงามคักอีหลีจ้าพี่น้องผู้ใดบ่ย้านแนะนำให้ถ่ายกลางคืนสิได้ภาพที่สวยปานในนิยายพุ่นละ
ถ้า
แต่ว่าอย่าไปผู้เดียวเด้อ หาหมู่ปากหมู่เว้าไปนำ เพื่อยามแล่นสิบ่ได้แล่นคนเดียวซั้นดอกว่า บ่แม่นหยังเด้จ้าห่วงความปลอดภัย ไปทางใดก็ต้องมีหมู่มีพวกไปนำ อย่าไปคนเดียวเด้มันอันตรายพี่น้อง อันยอง